สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับพี่นูบใน DooNoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo Immortal นะ เราไม่ได้ทำคลิปตีบอสมาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้ก็เลยพามา เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราได้ของส้มด้วยนะฮะ หลังจากที่เราเป็น Hell หนึ่งมันจะมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Haunted Carriage นะครับผม มันจะอยู่ในแผนที่ Ashwood นะ เราต้องเป็น Hell หนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาที่นี้ได้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะฮะ แผนที่อยู่ตรงไหน เรามาที่แผนที่นะฮะนี่ชื่อ Ashwood Cemetery นะครับ ตรงนี้เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยตำแหน่งของบอสที่เกิดจะอยู่ตรงนี้ครับนะตรงนี้นะตรงกลางๆเนี่ยมันจะมีรูปปั้นหินที่เป็นเหมือนรูปม้านะครับ ใครที่เป็นพารากอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็น Hell หนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมี blue quest บอกเราตลอดเวลาว่ามันจะมาเกิดทุกๆ วันไหนแล้วเป็นเวลาอีกกี่ชั่วโมงกว่ามันจะเกิด ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรพี่นูบเคยวิ่งไล่ตีกับพี่ส้มจุกแล้วของส้มหล่นระหว่างทางด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หล่นกันง่ายๆนะ มันจะมีบอสอยู่สองตัวนะครับตัวแรกจะเป็นม้า พอวิ่งไล่มันไปสักพักหนึ่งพอมันตายมันก็จะมีตัวเก็บส่วยออกมาที่ชื่อว่า Tax Collector นั่นเองนะ พี่นุ๊กแปลชื่อประมาณนี้เลยนะ คนเก็บภาษีอะประมาณนั้น เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เคยจะทำคลิปตั้งแต่โซน ยู เอส ที่ไปเล่นแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำสักที มา ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณแค่นี้เองหนึ่งนาทีกว่าๆนะพี่นุ๊กก็จะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า monster มันจะได้ไม่เยอะเกินไป อ่านกันนิดนึงนะครับเขาบอก every Tuesday and Saturday นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกา เอ๊ะ สิบสองนาฬิกา แปดโมงครึ่ง ไม่ใช่นะ อันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็สี่ทุ่มนะครับ เวลา server time นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เวลาไทยนะ ดังนั้นต้องจำไว้ดีว่าเราต้องต้องต้องดูที่มุมซ้ายล่างนะครับ มันจะเป็น server time นะเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่ ให้เราอ้างอิงจากตรงนั้นเอา โอเค มาอ่านกันต่อนะฮะ The Haunted Carriage เนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่ Ashwood Cemetery นะครับ The Haunted Carriage will stop อ่า several time นะ แล้วก็ summon Undead Guard นะระหว่างทางที่มันวิ่งไปเนี่ยมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ summon ไปคล้ายๆกับอ่า Frozen Tundra ที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะ ตัว Spirit Ancient นั่นเอง มาดูข้อ สาม นะฮะ After several stop นะครับ the tax collector will appear defeating the tax collector will yield reward นั่นเองนะ โอเค ก็ลองไปดูนะฮะ ระหว่างทางตอนที่มันหยุดเนี่ยมัน summon ตัว undead ออกมาเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้ของด้วยนะฮะ แล้วก็ตอนที่บอสตายเราก็มีโอกาสที่ได้ของเช่นเดียวกัน ใกล้เวลาแล้วนะครับ พี่นุมาก็มาแจมแจมเขาก่อนนะ คนเยอะนะ ไม่ต้องกลัวบอสจะไม่ตายตายแน่นอนนะ คนเยอะขนาดนี้ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อย เอาแล้วครับ ใกล้ได้เวลาแล้ว ส่วนตัวพี่นุ๊กเองไม่ได้ใส่ อุปกรณ์อะไรมารุนแรงโจมตีหนักๆอะไรสักเท่าไหร่นะฮะเราก็แจมๆเข้าไป ใครที่จะมาเก็บของจะมาอะไรพวกนี้เจออีเวนต์พวกนี้ก็มาจัดได้นะครับ อ่ะมาแล้วเห็นไหมมันออกมาจากรูปปั้นนะครับ เราก็ไล่ตีกันไป อ่า ระหว่างทางมีมงมีมอนอะไรก็ตีกันไปนะฮะ เดี๋ยวรอมัน summon ตัว monster undead ก่อน ใกล้ละ อ่าเรียบร้อยครับมา โผล่มาแล้ว จัดการใช้หมดนะฮะ อ่าไปไหนแล้วล่ะหมดแล้วเหรอ เราก็วิ่งนำไปนะครับปึ๊บ รอเจ้า Tax Collector โผล่ขึ้นมา อ่ะมาหยุดอีกแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะ